มาที่มาที่คอมพิวเตอร์ส่วนกลางที่กรมครับ
อ๋อ อย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องคอยไปดูคอยไปประวัดการประมวลผลต่างๆคือมันส่งมาให้เลยไฮเทคมากเลยค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปดู ใช่ครับ ส่งให้เลยใช่ครับ ฮะ ครับ แล้วนอกจากระบบไฟเตือนแล้วเรายังมีระบบส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส
ส่ง เอสเอ็ม
เอส เอ็ม เอสนะเมื่อไหร่ที่ที่น้ำมีปัญหา
เอส ค่ะ
มันจะ
ค่ะ
ส่งสัญญาณปิ๊บปิ๊บมาแล้วครับ
แจ้งเตือนเป็นข้อความสั้นเอส
แจ้งเตือนเป็นข้อความสั้น
เอ็ม เอส ไปยังมือถือไปยังมือถือใครบ้างคะ
โทรศัพท์มือถือ คือมีทั้งมือถือของชาวบ้านด้วย แล้วก็มือถือของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ต้องเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับเช่นกรมประมง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ชลประทานนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมนะที่เราจะต้องมีระบบนี้เอาไว้ครับ
ค่ะ เมื่อส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเนี่ยก็สามารถที่จะเตือนช่วยช่วยกันเตือนได้ในวงกว้างนั่นเองนะคะ
ใช่ครับใช่ ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันขึ้นเหลืองๆเนี่ย อย่างนี้เราจะมีวิธีในการแบบป้องกันยังไงคะพี่
อันดับแรกเลยนะครับเราเราเตือนชาวบ้านก่อนใช่ไหมครับชาวบ้านพอเขารู้ข้อมูลว่าน้ำเริ่มมีปัญหา
ค่ะ
สิ่งที่เขาเตรียมเอาไว้เช่นเครื่องเติมออกซิเจนนะฮะเขาก็จะไปเปิดเครื่อง
ค่ะ อ๋อ
ให้ให้ออกซิเจนให้ให้ปลาได้มีออกซิเจนพอเพียงพอที่จะอยู่ได้นะครับสองเราแจ้งเตือนไปทางทาง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้ามาแก้ไขเช่นชลประทานนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพื้นที่ไหนที่ที่มีน้ำที่จะ มีน้ำต้นทุนทางด้านตอนบนที่จะสามารถเปิดไล่ระบายของเสียได้ก็ทางชลประทานก็จะช่วยในด้าน
ค่ะ อ๋อก็เปิดแล้วก็ไล่น้ำเสียออกไปค่อย
จะเปิดช่วยไล่น้ำเสียไป
ทยอยทยอยออกไปก่อน
ค่อยๆเปิดใช่ครับใช่เพื่อเพื่อแก้ไขวิกฤตครับ
นะคะ ตรงนั้นก็จะมีออกซิเจนขึ้นมา แต่ถ้าหากว่ามันวิกฤตแล้วเป็นสีแดงแล้วล่ะคะ จะทำยังไงได้บ้างคะ
ถ้า ถ้าเป็นสีแดงนี้นะฮะคือหน่วยงานราชการเนี่ยจะต้องเข้ามาแก้ไขแล้วครับ
แล้วระดับในการแจ้งเตือนเนี่ยนะคะ เราจะมีวิธีการแบ่งยังไงบ้างคะพี่
ครับ คือสิ่งที่เราใช้ในการแบ่งระดับการแจ้งเตือนก็จะมีสามตัวนะครับ
ค่ะ
สำหรับการแจ้งเตือนนั้นมี สาม อย่างด้วยกัน คือแจ้งเตือนความเป็นกรดด่าง แจ้งเตือนค่าออกซิเจน และแจ้งเตือนความนำไฟฟ้าครับ การแจ้งเตือนทั้ง สาม อย่างนั้นมีความแตกต่างกันไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ โดยที่จะแบ่งเป็น สาม สี นั่นก็คือสีเขียว หมายถึงสภาพน้ำปกติ สีเหลือง หมายถึงสภาพน้ำต้องมีการป้องกัน และสีแดง หมายถึงสภาพน้ำต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนครับ
เอ๊ะพี่คะ แล้วอย่างเวลาที่เราจะแจ้งเตือนปัญหาในเรื่องของการเกษตรกับการประมงเนี่ยนะคะ มีวิธีการแจ้งเตือนที่แตกต่างกันไหมคะ
ถ้าในในเรื่องของการประมงโดยส่วนใหญ่ตัวที่เป็นปัจจัยก็คือเรื่องของออกซิเจนนะครับก็คือออกซิเจนมีความสำคัญต่อพวกสัตว์น้ำต่อป่านะฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะเน้นที่ออกซิเจนนะครับแต่ถ้าเป็นภาคการเกษตรนะครับเกษตรกรต้องเอาน้ำไปทำนาใช่ไหมครับ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของความดันไฟฟ้าหรือหรือค่าความเค็มนะฮะก็คือถ้าน้ำมีความเค็มดูดเข้าไปก็ก็สูบเข้าไป
ค่ะ